สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการม.เม้าท์คึกคักรายการสนุกครึกครื้นของคนวัยมอ
สดแบบนี้ตั้งแต่3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ที่เดิมครับที่
ค่ะ
www.facebook.com/truemusictv
ใช่แล้วค่ะหรือว่าจะส่ง SMS นะคะพิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะส่งมาที่8787นะครับผม
Topic ของเราในวันนี้นะครับคุณอยากมีหุ่นดีเหมือนใคร นี่น้องเนสก็หุ่นดีนะเนี่ย
แต่เตี้ยไปหน่อยแต่เมื่อกี้เห็นแดนเซอร์ในเพลงเมื่อกี้
slender ทีมงานบอกไม่หน่อยนะ
โอเคพี่แต่พี่สูงแล้วค่ะอ๋อแล้วเนี่ยน่าจะคุยกันให้รู้เรื่องอะเนาะโอเคค่ะยังไงก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะอยากหุ่นดีเหมือนใครของเนสมันมีไอดอลในดวงใจ
ครับ
พอเนสชอบ Victoria's Secret เนสดูแบบโหพี่อุ๋ยดูเรือนร่างอะ ถ้าไม่เกิดมาได้ขนาดนั้นนะพี่อุ๋ยเข้าใจปะขายาวเป็นเมตรเลยแขนยาวเป็นวา
เป็นวิกตอเรียขนาดนั้นเลยเหรอแขนขายาวขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้า พี่อุ๋ยไปดูยาวจริงๆพี่ยาวแบบผิดมนุษย์มนาจริงๆแล้วก็สงสารเขานะที่เขาเกิดมาผิดปกตินะคือเราเนี่ยปกติแล้วแต่เขาแขนขายาวผิดมนุษย์มนาเราไม่ต้องอิจฉาเขาหรอกเนาะพี่น้องว่าไหมโอ้เช่นพวกแคนดิสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เชื่อพี่ป่ะ
ยังไงคะ
ว่าวิกตอเรียหรือแคนนิสหรือใครก็แล้วแต่พวกเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่ามีคนที่หุ่นดีกว่าเขา
โอ้ไม่เชื่อพี่
คือ มันเป็นปกติมนุษย์อ่ะไม่ค่อยมีใครพอใจรูปร่างตัวเองหรอกจะเห็นคนอื่นดีกว่าตลอด
โอ้อย่างพี่ว่าตัวเองอ้วนไหม
ไม่อ้วน
พี่ก็ไม่อ้วนจริงเหรอ
ครับแต่ก็ผอมแต่ก่อนก็อยากรูปร่างนั้นอยากรูปร่างอย่างนี้สุดท้ายแล้วคือมันก็อยู่ที่ตัวเรานะจริงๆเราปรับปรุงรูปร่างเราได้แต่อยู่ที่ว่าเรามีความอดทนพอหรือเปล่าแต่บางคนก็เถียงว่าไม่ได้หรอกความสูงมันเปลี่ยนไม่ได้อ้าวคนไม่สูงแล้วดูดีก็เยอะแยะคนเรามันดูดีได้จากหลายอย่างนะครับมันไม่ใช่ว่า
ใช่พี่ ถูก ถูก ใช่
จะจากรูปร่างอย่างเดียว ความคิดดีๆหรือคนมีความสามารถก็ดูดีได้
ใช่ไหมคะ
ไม่งั้นทุกคนเขาก็แบ่งประเภทแล้วดีว่าเฮ้ยคนสูงอย่างเดียวถึงจะเข้าวงการได้มันก็ไม่ใช่คนตัวเล็กๆเข้าวงการได้ก็เยอะแยะนักฟุตบอลที่ตัวเล็กๆเก่งๆระดับโลกก็เยอะแยะมันไม่เกี่ยวเลยครับอย่ามาเป็นข้ออ้างว่าเตี้ยว่าสูงคนเรามันมีความสามารถกันได้หลายอย่างมันเป็นแค่ข้ออ้างอย่างเดียวครับเอาเหมือนคนอื่นมาชอบล้อเหมือนเอาปมด้อยคนอื่นเข้ามาล้อเพราะจริงๆแล้ว
โอ้ ใช่
เหมือนกับตัวเองไม่พอใจตัวเองแหละ
อ๋อแล้วก็หาที่ลง
แล้วก็รี บโจมตีก่อนใช่อย่างนี้ไม่ไหวครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะนี่ก็ถ้าใครนะคะอยากได้หุ่นแบบไหนนะคะก็ส่งเข้ามาได้ค่ะ
ครับก็ปรับปรุงเท่าที่เราทำได้ครับ
ถูกต้องค่ะพี่อุ๋ยอย่างที่พี่อุ๋ยบอกขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเองนะคะ
ครับ
มาพูดถึงข่าวดี
สำหรับคนรักการอ่านนะครับ True Book ครับนิตยสารแบบดิจิตอลทั้งนิตยสารไทยและต่างประเทศนะครับกว่า
ค่ะ
3,000 เล่มอ่านแบบอิสระไร้ขีดจำกัดกับบริการ True Book All อ่านไม่อั้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่จำกัดจำนวนเล่มระยะเวลา 30 วันนับจากวันที่ลงทะเบียนนะครับมูลค่า 250 บาทตัวอย่างนิตยสารนะครับมีอะไรบ้างครับน้องเนสครับ
ใช่ ตัวอย่าง Star Pix นะคะก็จะเป็นนิตยสาร Star Pix ค่ะ In Magazine นะคะหรือว่าโอเค มายาชาแนลค่ะ แล้วก็เซเว่นทีนนะคะ สุดท้ายลิซ่านั่นเองค่ะ นี่แค่น้ำจิ้มนะคะพี่อุ๋ย
อ๋อแม็กซิมก็มีนะครับ
แม็กซิม ใช่ครั้ง
นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับมีนิตยสารอีกมากมายสารพัดนะครับ
ใช่ค่ะ ครั้งที่แล้วเน็ตเจอจากที่สองได้เปิดไว้ให้ดูแล้วว่ามีเยอะมากจริง 3,000 กว่าเล่มอะค่ะ คือแบบว่าลายตามากแล้วถือว่าคุ้มมากสำหรับคนที่ชอบอ่านนะคะ
โอ้โหมันเลยครับ
มันเลยค่ะพี่อุ๋ย
สำหรับแฟนรายการช่อง True Music นะครับ True Book มอบสิทธิพิเศษในการอ่านนิตยสารฟรีไม่จำกัดกับบริการ True Book All มูลค่า 249 บาท ระยะเวลา 30 วันนี้ครับ
ใช่ค่ะ
โดยไม่จำกัดจำนวนครับและสามารถรับสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะครับวิธีการเข้าไปสมัครและกรอกโค้ดคำว่า True Music นะครับ
ถูกต้อง
แค่นี้ก็สามารถเข้าไปอ่านนิตยสารฟรีแบบไม่จำกัดกันเลยครับ
ใช่ค่ะง่ายๆโหลดแอปพลิเคชันก่อนแล้วก็มันจะมีให้กรอกบาร์โค้ดนะคะก็
เดือนหนึ่ง
True Music ค่ะ
โอ้สุดยอด
คุ้มจริงๆพี่อุ๋ยวันนั้นลองเปิดดูอ่ะมีทุกเล่มทุกแนวการ์ตูนทุกอย่างมีหมดเลยจริงๆใครที่ชอบอ่านถือว่าคุ้มมาก1 เดือนนะคะ
โอ้
ก็สามารถไปโหลดแล้วก็ไปอ่านกันได้เลยค่ะ
สุดยอด
ถูกต้องมากเรามาเข้าสู่ช่วงนี้เลยค่ะกับช่วงโดดเด่นเด้งดังของเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพค่ะเป้าหมายหลักในการออกกำลังกายคือหุ่นที่สวยงามเซ็กซี่ slender แขนขาไร้พวกเซลลูไลท์ใช่ไหมคะและหุ่นที่สวยเนี่ยก็เริ่มต้นจากคนที่ต้องขยันออกกำลังกาย แต่ว่าบางคนเนี่ยเลือกวิธีผิดๆอาจจะมีอดอาหารบ้างและที่สำคัญที่เลวร้ายที่สุดคือกินยาลดความอ้วนพี่อุ๋ย
โอ้โหอันนี้เลวร้ายอันนี้
เลวร้ายมากได้เห็นคนใกล้ตัวของเนทเพื่อนเนทนะคะตอนนี้โยโย่ขึ้นมา30กว่าโลพี่ตอนนี้ที่บอก
พี่เคยไปคลินิกเคยคุยกับหมอนะครับ
ยังไงคะ
มีน้องๆมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังหลายแห่งหน้าตาสวยๆจริงๆนะครับเคยเห็นรูปด้วยหลายๆคนแบบจริงๆแล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเป็นนะจริงๆยังไม่อ้วนก็จะคิดว่าเหมือนกับเป็นระแวงอ่ะฉันอ้วนแล้วฉันอ้วนแล้วจากสวยๆหุ่นดีๆไปกินยาลดความอ้วนแรกๆมันก็ผอมลงเรื่อยๆแต่พอผ่านไปสัก
ค่ะ ค่ะ กลายเป็น จริงๆพี่มันผอมจริงๆเนาะ
5 เดือน 6 เดือนโยโย่กลับมาไอยาที่บอกว่าไม่โยโย่ไม่โยโย่แล้วไปคลินิกที่แบบแพงๆด้วย ไม่ใช่คลินิกแบบว่าห่วยๆนะ
ค่ะ
ไปคลินิกแพงๆแล้วก็ยังโดนหลอกยากันมาสุดท้ายแบบโอ้โหขึ้นมาเป็น10 โลแล้วไม่ลงอ่ะระบบเผาผลาญเมตาบอลิซึมมันพังหมดแล้วอ่ะ
มันคือมันยับเยินจริงๆมันคือยา
คือพูดจริงถ้ามันดีขนาดนั้นนะ ฟิตเนสไม่มีใครไปสมัครแล้วมันง่ายจะตายแบบเขาจะมีคลาสออกกำลังกายเทรนเนอร์เขาค่าตัวชั่วโมงเป็นพันรายได้เดือนเป็นแสนเขาไม่มีคนไปทำอย่างนั้นแล้วถ้าแค่กินยามันง่ายขนาดนั้นที่บอกดักไขมันโอ้โหอย่าไปเชื่อเลยถ้ามันง่ายขนาดนั้นเขาเลิกออกกำลังกายแล้ว
ถูกต้องค่ะ ใช่ เน้นว่ามันน่ากลัวมากกว่ามันมีแต่สารพิษเข้าไปในร่างกายใช่ไหมคะทีนี้ค่ะพอมันไม่ได้ดังใจเราก็มันจะมาเสียใจภายหลังนี่นะคะทุกคนต้องเริ่มต้นให้ถูกวิธีค่ะวันนี้เราก็เลยมีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะก็คือ
ยาลดความอ้วนอ๋อไม่ใช่ พูดมาตั้งนาน
พูดมาขนาดนี้แล้วมาขายยาลดความอ้วนได้อย่างไรล่ะเป็นเพจค่ะพี่อุ๋ยเจ้าของเพจวันนี้เราจะได้พูดคุยกับเจ้าของเพจที่ชื่อว่า
ครับ ครับผม
Train Hard Look Hot by Nattie
ว้าว
วันนี้เขาจะมีวิธีการยังไงนะคะเกี่ยวกับการออกกำลังกายยังไงและจุดเริ่มต้นของเพจนี้จะเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเธอคนนี้กันเลย
วิดวิวไปดูกันดีกว่า
ค่ะชื่อนัทนะคะ หรือเรียกว่านัตตี้ก็ได้ค่ะ ปัจจุบันอายุ 35 ปี เป็นเจ้าของเพจ Train Hard Look Hot by Nattie ค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้หันมาออกกำลังกายนะคะ ก็คือตอนนั้นไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ แล้วก็เขาก็จะใส่พวกบิกินี่กันเนาะ เราก็แบบเป็นคนผอม คือเป็นคนผอมแล้วมีพุงมันน่าเกลียดมากเนาะ หลังจากกลับมาแล้วก็เริ่มออกกำลังกายเลยค่ะ เพราะว่านัทตั้งปณิธานไว้ว่า ถ้าสมมติว่าจะต้องไปทะเลอีก ฉันจะต้องใส่ชุดบิกินี่สวยๆ ไปอวดคนอื่นให้ได้บ้าง จะไม่ปล่อยให้พุงมันอ้วนอย่างนี้อีกแล้วแล้วกลายมาเป็นเพจ Train Hard Look Hot by Nattie ได้ยังไง ก็คือเริ่มแรกเลยที่นัทออกกำลังกายเนาะนัทก็จะโพสต์ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบวันนี้นะทำอันนู้นอันนี้ วิธีทำเป็นยังไงถ่ายคลิปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนก็เริ่มสนใจมากขึ้น เพราะว่าตอนแรกๆที่ออกกำลังกายนะคะ จะเป็นทุกคนจะมีคำถามในหัวเยอะมากแล้วมันก็ไม่รู้จะไปถามใครไง เข้าใจอะถ้าใครเพิ่งออกกำลังกายใหม่ๆนะคำถามจะเยอะมากแล้วมันจะแบบสับสนไงแล้วก็เลยทำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการรวบรวมคำถามคำตอบที่มักจะถามบ่อยๆสำหรับคนออกกำลังกายนะคะคำถามที่มักจะเจอบ่อยๆ บ่อยมากเลยนะคะ มีเข้ามาทุกวันเลยก็คือพี่นัทคะพุงหนูใหญ่มากค่ะ ต้นแขนหนูใหญ่มากค่ะ ต้นขาใหญ่มากค่ะ ก้นใหญ่มากค่ะ จะต้องทำยังไงดีคะ ต้องออกกำลังกายท่าไหนดีคะคำตอบนะคะก็คือ ต้องเข้าใจก่อนว่าการออกกำลังกายมันมี 2 แบบก็คือ 1 การ cardio การ cardio จะช่วยลดไขมันกำจัดไขมันส่วนเกินของเรานะคะ และ cardio ก็ยังทำให้หัวใจของเราแข็งแรง อันที่ 2 ก็คือ weight training weight training ที่เขาจะชอบเขียนว่าท่าลดหน้าท้องท่าลดต้นแขนท่าลดต้นขา อันนั้นคือมันไม่ได้ช่วยลดนะคะ weight training ไม่ได้ช่วยลดสัดส่วนนะคะ แต่จะช่วยกระชับสัดส่วนทำให้ กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ ที่เราออกกำลังกายน่ะแข็งแรงขึ้น แต่ถ้าอยากลดใดๆก็ตามลดต้นแขนลดหน้าท้องลดอะไรอย่างเงี้ยต้อง cardio ค่ะ เพราะว่า cardio เป็นการกำจัดไขมันส่วนเกินค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะจะมาสาธิตท่าออกกำลังกายง่ายๆที่บ้านให้ดูสัก 2-3 ท่าเนาะถ้าใครว่างๆก็เอาไปทำได้
ค่ะท่านี้เรียกว่าท่า plank นะคะท่านี้สำคัญมากๆค่ะเพราะว่าท่านี้มันจะช่วยบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวคือกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านในของซิกแพคอีกทีค่ะอยู่ใต้ซิกแพคให้มีความแข็งแรงจะช่วยพยุงอวัยวะภายในไม่ให้มันดันพุงออกมาเวลากินข้าวเยอะๆค่ะ และท่านี้ก็คือท่า side plank ก็จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้านข้างนะคะทำท่านี้บ่อยๆเอวจะกระชับนะคะ ตอนทำก็ต้องเกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ แล้วก็ค้างให้ได้นานที่สุดค่ะทำครั้งละ 3 เซตค่ะ ท่านี้มีชื่อว่า seated crunch นะคะ ลักษณะเหมือน crunch เลยเพียงแต่เราไม่ต้องนอนนะคะ เรานั่งทำนะว่ามันง่ายกว่าอีกค่ะ วิธีทำนะคะ เราก็จะยกขาขึ้นมาด้วยตอนที่เรายกตัวขึ้น เพื่อเราจะให้หน้าท้องของเรางอมากที่สุดค่ะ เราจะทำทั้งหมด 12 ครั้ง 3 เซตนะคะ ท่านี้ชื่อว่า tricep dip นะคะ ก็ได้บริหารในส่วนท้องแขนค่ะ วิธีทำก็ค่อยๆ ย่อตัวลงมานะคะ ช้าๆ ไม่ต้องรีบทำนะคะ เพื่อจะได้โฟกัสให้โดนตรงท้องแขนให้มากที่สุดทำ 12 ครั้งทั้งหมด 3 เซตค่ะ
การออกกำลังกายให้อะไรกับเราบ้าง การออกกำลังกายนะ ให้อะไรกับเราเยอะเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดก็คือ เราจะแข็งแรงขึ้น เพราะว่าหัวใจปอดของเราแข็งแรงขึ้น ถ้าสองอย่างนี้แข็งแรง ร่างกายของเราจะแข็งแรงขึ้น เราจะห่างไกลจากพวกโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนาะ แล้วเราก็จะสามารถทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้น คือเราจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ คล่องแคล่วว่องไว หรือไม่อย่างเช่นการเดินขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนอาจจะแบบขึ้นมาแล้วต้องพักนานเหนื่อยหอบนาน แต่เดี๋ยวนี้ถ้าลองสังเกตดูนะ ถ้าคนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอขึ้นบันไดจะเหนื่อยน้อยลง พักแป๊บเดียวก็หายเหนื่อยแล้วอะไรประมาณนี้ อย่างที่สองก็คือการออกกำลังกายจะทำให้เราลดความเครียดช่วยลดความเครียดของเราได้ เพราะว่าเวลาออกกำลังกายเนี่ยมันจะหลั่งสารแห่งความสุขเนาะมาทำให้เราไม่ค่อยเครียด เราจะนอนหลับง่ายขึ้น นอนหลับได้นานขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะก็ขอฝากติดตามเพจนั้นแล้วกันเนาะ ชื่อเพจก็คือ Train Hard Look Hot by Nattie นะคะ เหมาะมากและมีประโยชน์มากสำหรับคนที่เริ่มออกกำลังกายใหม่ๆ เพราะว่านัททำเพจนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้คนที่ออกกำลังกายใหม่ๆ เข้ามาหาข้อมูล เพราะว่าตอนออกกำลังกายใหม่ๆเนี่ยมันจะมีคำถามเยอะมากนัทเคยผ่านมาก่อนนัทเข้าใจ ก็เข้าไปดูได้ที่เพจนี้ จะเป็นการออกกำลังกายกินอาหารลดน้ำหนักอย่างถูกต้องนะคะ
โอ้
ชอบมาก พวกเพจนี้พวก IG YouTube กับออกกำลังกายนะว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับสาวๆนะคะ
ครับ อืม
ใครที่เริ่มออกกำลังกายใหม่ๆก็ไปได้เลยติดตามได้ที่ Train Hard Look Hot by Nattie นะคะพี่ Nattie ก็จะแบบว่าบอกทุกรายละเอียดเขาบอกเลยว่าใครที่แบบว่ามือใหม่เนี่ยจะเป็นนักถามไง
อืม
จะงู้นอย่างนี้จะยังไงนะคะที่เขาก็บอกไว้แล้วค่ะก็ไปตามกันได้นะคะ
อืม
ไปกดไลค์ได้เลยในแฟนเพจค่ะ
อันนี้สิครับยั่งยืนนะครับถ้าอยากผอมจริงๆนะครับก็เลือกเอาครับถ้าอยากจะขี้เกียจแล้วก็ไปลองใช้ชีวิตอย่างที่
ถูกต้อง
บอกไปครับไปกินยาลดความอ้วนก็แนะนำแล้วว่าอย่าลองแต่ถ้าพูดแล้วไม่ฟังอยากจะไปลองก็เชิญครับก็เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะสะบัดเปียน้อยใส่นะคะ
เชื่อ ไปโยโย่
ดูน่ารักฟรุ้งฟริ้งมาก
โยโย่ด้วยตัวเองแล้วกัน
นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละออกกำลังกายดีกว่า
อืม อืมครับ
ค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะเปิดรับสายผู้โชคดีค่ะ เข้ามาร่วมเล่นเกมเปิดตำรา5วิของเรานะคะ ของรางวัลในวันนี้ค่ะพี่อุ๋ยก็คือบัตรเติมเงิน
ครับ
True Money 500 บาทค่ะพี่อุ๋ยหยิบมาเลย
นี่
นี่นะคะ500 บาทจะอยู่ใกล้คุณถ้าคุณโทรมา 026624139 ค่ะโทรมาเลยนะคะจะได้รับของรางวัลไปนะคะมาเล่นเกมกับเราค่ะตอนนี้
ครับ อยากพูดอีกนิดนึงอ่ะ
ได้ค่ะพี่อุ๋ย
มันอึดอัดอ่ะ
ได้พี่เอาเลยพี่
อย่างไอ้พวกยาอาหารเสริมอะไรพวกนี้สารพัดนะครับ
อ่าฮะ อ่า
ไปดูดาราพรีเซนเตอร์หุ่นเขาดีจังเขาบอกเขากินนะครับรู้ได้ไงเขากินจริงทุกวัน
อ่า จ้า เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า
ก็เขาออกกำลังกายอะเนาะ
คือถึงเขากินจริงทุกวันนะ
อืม
ร่างกายคนเราเกิดมาก็ไม่เหมือนกันบางคนยังเตี้ยสูงไม่เท่ากันเลยบางคนระบบเผาผลาญในร่างกายก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อายุก็แตกต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นอย่าไปดูภาพเขาอย่างเดียวแล้วรู้ได้ไงว่าเขาไม่ฉีดนู่นฉีดนี่ไม่ฉีดสารเคมีต่างๆ
อ่าฮะ
หรือไอ้พวกไปดูดไขมันหรืออะไรอย่างนี้รู้ได้ไงว่าเขาไม่ทำศัลยกรรมรู้ได้ไงว่าเขากินอาหารเสริมที่เขาโฆษณากันแล้วแบบโอ้โหสวยเลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
อย่าไปเชื่อทั้งหมดที่คำโฆษณาบอกเลยครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยใช้สติด้วย
ใช่ ถ้าคิดว่าเอ้ยหนูไม่เชื่อพี่รู้ได้ไงนู่นนี่นั่น ก็อ่ะอย่างแรกนะ
ลอง
ก็อยู่ใกล้คนอย่างนั้นมาเยอะแล้ว
อ่า
สองนะก็ไปลองดูแล้วสังเกตตัวเองแล้วกัน
อ่า
ถ้าเป็นยังไงก็อยากทดลองด้วยตัวเองก็เชิญครับแต่ว่าแค่แนะนำว่าไม่ต้องเสียเงินเสียเวลาแล้วก็เสียสุขภาพก็เลยแนะนำด้วยความหวังดีเพราะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับสินค้าแบบนั้นนะครับ
ใช่ ถูกต้อง อืม
แล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องไปแอนตี้เขาแต่แค่เป็นห่วงจริงๆไม่อยากให้หลงผิดเสียเงินเสียทองเสียสุขภาพกับน้องๆหนูๆแต่ถ้าไม่เชื่ออยากลอง่ก็ตามสบายครับเชิญครับ
ค่ะ ใช บา
อ่ะไปชมซิงเกิลจาก
ย
The Parkinson กันดีกว่าครับ
ค่ะหมดแก้ว
บาย
หมดแก้ว เย้ กลับเข้าสู่ช่วงเปิดตำรา5วินั่นเองค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะหาคำถามสมัยประถมนะครับแล้วตอบให้ได้ภายใน5วินาทีก็รับไปเลยครับบัตรเติมเงินทรูมันนี่500
ค่ะ
บาทนะครับตอนนี้มีสายเข้ามาแล้วสวัสดีครับ
นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องปาล์มใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้องปาล์มตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ครับ
อยู่ โรงเรียนอรวนมค่ะ
ฮะ
อ๋อ ยาราชวิทยาลัยนครราชสีมาค่ะ
อ๋ออยู่โคราชใช่ไหม
ค่ะ
อยู่โคราชอยู่โคราชตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนคะ
ม.2ค่ะ
เท่าไหร่นะ
ม.2ค่ะ
นี่ก็ป.2 ตกใจม
อ๋อ มสองมสอง
.2 โอเค โอ้ยชิวๆเลยวันนี้เป็นเตรียมสอบป.4 ผ่านมาไม่นานยังพอจะจำได้อยู่วันละมั้งนะ วันนี้วิชาอะไรคะพี่อุ๋ย น่าจะเป็นอยู่กับพวกวิชา
ประวัติศาสตร์มันอยู่ในวิชาสังคมแหละ
ประวัติศาสตร์แล้ว
พร้อมไหมครับ
น้องปาล์มพร้อมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อุ๋ยจะอ่านคำถามพี่เนจะจับเวลานะคะ
ค่ะ
โอเค
อ้าว
มาเลย
ไทยได้นำช่างจากชาติใดมาสอนการทำเครื่องปั้นดินเผา กอไก่ชาวจีนขอไข่ชาวมอญข้อควายชาวอินเดียงองูชาวพม่า
5
มอญเหรอคะ
4
อะไรนะครับ
มอญเหรอ
ตอบมอญนะครับ
ตอบว่ามอญใช่ไหมคะตอบว่าชาวมอญนะคะน้องปลาน้องปาล์ม
สอนทำเครื่องปั้นดินเผานะครับเป็นคำตอบที่
ค่ะ
ที่
เสียใจด้วยครับชาวจีนครับ
ผิดค่ะน้องปาล์ม
คำตอบคือชาวจีนนะครับที่เป็น
ชาวจีน
คนมาสอนชาวไทยทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ
น้องปาล์มไม่ใช่มอญนะคะจะได้เดี๋ยวเผื่อมีคำถามข้อสอบมาอีกนะคะ
ไม่ใช่มอญ ไม่ใช่มอญ
ค่ะ
นะครับน้องปาล์มเดี๋ยวไว้โทรมาร่วมใหม่
โอเคไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวโทรมาเล่นเกมกันใหม่นะ
ค่ะ
จ้าบ๊ายบา
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ย
ว้าเสียดายแทนนะครับ
ใช่ค่ะชาวจีนนั่นเอง
เด็กๆที่ชมรายการได้รู้ไว้นะครับว่าเป็นชาวจีนนะครับที่มาสอนคนไทยทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ
ค่ะ โอเคค่ะก็ไม่เป็นไร500ยังอยู่กับเราอยู่นะคะ
ครับผมไว้โทรมาร่วมเล่นเกมกันใหม่ครับมีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงเพราะกันก่อนเลยกับเพลง Popular Vote ของ Slow
สเลอร์ครับ ครับ
ก็ช่วงถัดมาคืองานวันพ่อนะคะ
ใช่ครับ
ก็ทุกอย่างก็จะเต็มไปด้วยความสุขค่ะทั่วทั้งประเทศไทยเลยนะคะก็จะมีแต่คนมีความสุขทั้งนั้นในวันนั้นนะคะกับพ่อหลวงของเราค่ะวันนี้ก็มีสิ่งดีๆจะมาพูดเหมือนกัน
ครับ
สำหรับหลายครั้งนะคะใครที่แบบว่าพบอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยท้อแท้กับการทำงานหรือว่าคิดว่าเราทำอะไรแล้วเนี่ยไม่มีใครสนใจไม่เห็นคุณค่าของเรานะคะจนต้องออกปากบ่นว่าเฮ้ยเนี่ยเราอยากจะเดินออกมาจากตรงนั้นจังเลยมันเหมือนว่าไม่ใช่ที่ของเราอะไรอย่างนี้นะคะแต่เราก็อยากจะเห็นให้คุณเนี่ยเห็นคนคนหนึ่งค่ะที่แบบว่าทำงานลำบากโดยที่แบบว่าไม่ต้องให้ใครแบบมาพูดเหมือนว่าปิดทองหลังพระ แล้วก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะถ้าใครที่กำลังดูอยู่นะคะก็อยากจะให้เขาคนนี้เป็นแรงบันดาลใจค่ะก็คือพ่อหลวงของเรานั่นเองนะคะก็ ทุกอย่างเลยค่ะพี่อุ๋ยคือท่านทำทุกอย่างจริงเวลาเราพูดแล้วยังขนลุกพี่อุ๋ยเคยเห็นพระราชกรณียกิจที่เป็นเกี่ยวกับภาพยนตร์ไหมคะเป็นซีรีส์ไหม
ครับ ครับ ไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ค่ะเราสามารถนะคะร่วมไปดูแล้วก็ร่วมไปถวายพระพรให้ท่านได้ค่ะทาง www.iwilldoforking.com นะคะจะบอกว่าเข้าไปดูได้เลยแล้วก็เหมือนได้เคยเห็น teaser แล้วก็เห็นคนที่เคยดูเดี๋ยวเขาพูดแล้วเขาบอกว่าดีมากๆดูแล้วนี่เราจะรู้สึกมีกำลังใจในการทำงานไม่ท้อแท้แล้วด้วยค่ะพี่อุ๋ย
แต่น่าดูมากๆนะครับก็ส่วนตัวผมนะครับพูดเลยนะครับไม่กลัวไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับผมรักและเคารพเพราะสิ่งที่ท่านทำนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่ามีใครมาบังคับโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะครับไม่ได้เป็นคนโง่อย่างนั้นนะครับ ก็ เราใช้วิจารณญาณแล้วเราก็เห็นแล้วว่าท่านทำอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
ไม่ได้รักเพราะว่าเป็นกษัตริย์ต่อๆกันมาผมไม่ได้รักนับถือเพราะแบบนั้นผมรักเพราะสิ่งที่ท่านทำให้กับประเทศนั่นคือสิ่งที่
ค่ะ
เราเคารพเทิดทูนท่านผมคิดแบบนี้
ใช่ค่ะ จริงๆ เห็นทุกอย่างตามพี่อุ๋ยหมดเลยค่ะแล้วเนก็เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดเหมือนเราแล้วก็รักในพ่อหลวงของเราเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ เข้าสู่ช่วงมันป่วนมอนะครับ
อืม ค่ะ
มันป่วนมอของเราในวันนี้นะครับยังอยู่กับทีมเกมที่มีชื่อว่าเทคโนโลยีนะครับ
เทคโนโลยี อื
เดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีเป็นอะไรที่ล้ำมากยิ่งกล้องถ่ายรูปนับวันจะยิ่งมีวิวัฒนาการที่ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ม ใช่แล้วค่ะ
ตอบสนองความต้องการของคนชอบถ่ายรูปด้วยเสมอวันนี้เราไปหยิบเอาเรื่องกล้องมาเล่นเป็นเกมนะครับจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
อืม แชะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงมั่นป่วนมอนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนธัญบุรีในธีมเกมเทคโนโลยีเทคโนโลยีสมัยนี้นะคุณผู้ชมไวกว่าแสงนะครับแล้วยิ่งสมัยนี้นะโอ้โหคนนี่ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายถ่าย art บ้างขาวดำบ้างถ่ายวิวถ่ายเซลฟี่กล้องเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะฮะไปดูกันซิว่าน้องๆที่เนี่ยเขาติดกล้องกันหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับสองสาวสวย หนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มหล่อนะครับผมชื่ออะไรกันครับ
ชื่อน้องการค่ะ
ดิวครับน้องดิวครับใช่ไหมครับใช่ไหมลูกครับ <laughs> นี่ถามหน่อยว่าเราเนี่ยชอบถ่ายรูป
ชอบค่ะ
เราชอบถ่ายรูปแนวยังไงครับเซลฟี่หรือว่าถ่ายแบบวิวถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นวิวกับเซลฟี่มากกว่า
เอาล่ะครับผมเราก็มีเกมเกี่ยวกับกล้องมาเล่นกันแต่ว่าเกมของเราจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับเขาบอกว่าเวลาเราจะถ่ายรูปเราก็จะมีเฟรมของเรานะฮะเวลาจะถ่ายรูปจะ close up จะอันเนี้ยจะดูว่าไอ้อันไหนเบลออันไหนชัดใช่ไหมตาเราจะต้องดีนะครับผมกติกาในการเล่นเกมง่ายนิดเดียวนะฮะเกี่ยวกับกล้องนี่แหละแต่เป็นข้าวคือเราจะให้น้องๆเนี่ยมาแยกข้าวกล้องมันจะมีข้าวขาวกับข้าวกล้องนี่ปนกันอยู่เราจะให้ข้าวสีดำๆออกมาภายในเวลา 20 นาทีใครที่ได้เยอะที่สุดชนะไปเลยในแคมเปญนี้ เปิดพระอบเอาล่ะ1 2 3 20หมดเวลา ของน้องการนะครับผมมีข้าวขาวโผล่เข้ามาเม็ดหนึ่งนะฮะหยิบออกไปก่อนแล้วนับข้าวดำนะครับ7 เม็ด น้องดิวครับเป็นมากนะครับว่าน้องดิวจะได้กี่เม็ดนะครับ
1 เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร
9 เม็ด แค่2อันเองนะแค่2เม็ดเองนะวันนี้น้องดิวครับนะไปเลย และของรางวัลสำหรับน้องดิวย่าก็แบบวันนี้พี่เตรียมของรางวัลมาแบบว่าเพื่อสุขภาพมากเลยนะครับกล้อง แต่เป็นข้าวกล้อง ขอบคุณน้องๆที่มาร่วมเล่นเกมกับเราในวันนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ
โอ้โหก็เป็นเกมที่สนุกสนานตามสไตล์พี่ไทยนะคะพี่อุ๋ย
ครับ ในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกแชททุกการติดตามนะครับสดๆแบบนี้
ค่ะ
3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับพบกับพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับกับรายการ
ม.เม้าท์คึกคักรายการสนุกคึกคืนของคนวัยมอ
วันนี้นะครับขอลาค่ำคืนนี้ไปด้วยเพลงนี้ครับ No Way No จาก Part Time Musicians ครับ
ค่ะ
ชมครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีจ้า
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ คุณนายค่ะ
นายชอบสำเนียงอีสานอยากพูดอะไรบ้าง